วันนี้เราขอแนะนำอนิเมะดีๆในโลกนี้นะคะ วันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องซอมบี้ตอนที่สามแต่เราขอนอกเรื่องนิดนึงนะคะ เราจะมาโฆษณาอนิเมะที่สนุกที่สุดเท่าที่เราเคยดูมา เรื่องแรกนะคะก็จะเป็นดาบพิฆาตอสูรเนาะ ดาบพิฆาตอสูรเนี่ยที่จริงแล้วเป็นอนิเมะที่เก่าแล้วนะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แต่เราเพิ่งมาแนะนำในปีนี้ เพราะคิดว่าถ้าเราดูย้อนหลังนะคะ อาจจะสนุกกว่าเดิมนะ อืม ก็ตัวละครหลักเลยนะคะ ก็จะเป็นเนซุโกะ ทันจิโร่ เซนิสึ อิโนสุเกะ อะไรไปพวกนี้นะคะ ตระกูลผีเสื้อก็จะมีน้องคานาโอะ ชินาบุ คานาเอะ แล้วก็มีสาวแฝดโลลิสามคนนะคะ แล้วก็มีอีกคนนึงก็คือ อาโออิ สาวใช้ที่น่ารักแล้วก็สวยใจดี เหมาะกับการเป็นแม่ศรีเรือนของ เอ่อ ตระกูลผีเสื้อในเรื่องดาบพิฆาตอสูรเลยนะคะ อืม แล้วก็เสาหลักวาลีนะคะ ก็จะมีกียูนะ ที่จริงเนี่ยจะมีซาบิโตะกับมาโคโมะมาด้วยนะ แต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยก็เอ่อ ไม่รอดนะคะ ก็อืมเป็นอะไรที่แบบเสียใจด้วยเหมือนกัน ต่อไปนะคะอนิเมะเรื่องต่อไปมีชื่อว่า Spy คูณ Family นั่นก็คือเรื่องอาเนียนั่นเองค่ะ ถ้าแปลเป็นไทยสั้นๆก็คือ Spy คูณครอบครัว หรือเรียกสั้นๆว่าอนิเมะอาเนียก็ได้นะคะ เรื่องนี้ก็สนุกนะ แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยเพิ่ง ออกมาใหม่ตอน ปีนี้นี่เองนะคะ ออกล่าสุดนะไม่รู้แล้วนะคะว่าเขาออกตอนไหนจะไม่ได้แล้วอันนี้ แต่ว่าสนุกจริงๆนะคะ ตอนนี้เขาอัปเดตถึงตอนที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะ วันเสาร์นี้เวลาสี่ทุ่มตรง เขาจะอัปเดตตอนที่ ยี่สิบห้า นะคะ คือรายละเอียดเขาบอกว่าจะอัปเดตตอน ที่ ไปเรื่อยๆอ่ะของอาเนียเนี่ย ไปเรื่อยๆทุกวันเสาร์เวลาสี่ทุ่มตรงนะคะ วันเสาร์อาทิตย์นี้เราก็ได้มีเวลามาดูกันเต็มอิ่มแล้วนะคะ เรื่องต่อไปนะคะก็คือ One Piece นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เก่าเหมือนกันเก่ากว่าดาบพิฆาตอสูรแต่สนุกแล้วก็มีหลายตอนด้วยนะคะ ไม่ถึงตอน หนึ่งพัน กว่าตอนนะคะ โอ้โหโคตรเยอะ ตอนนี้ดูถึง สองร้อยยี่สิบห้า ตอนแล้วนะคะ หมายถึงเรานะคะ คือแบบดูยังไม่ถึงครึ่งตอนเลย คือมันเยอะจริงนะคะ ไม่มีเวลาด้วยไง เออ แต่ก็สนุกนะทุกคนอย่าลืมไปดูกันนะ อย่าลืมไปตามด้วยนะอนิเมะพวกนี้ที่เราแนะนำมา ในวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะ อืม สำหรับใครที่เคยดูอนิเมะที่เราแนะนำในคลิปนี้หมดแล้ว ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะ เพราะว่าอนิเมะพวกนี้เนี่ยที่เราแนะนำมาสนุกจริงๆนะคะ ใครอยากให้ อธิบายอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะ ซึ่งอนิเมะพวกนี้เนี่ยสนุกจริงๆนะคะ ครบรส ครบรสชาติเลยนะคะ ดูกันเต็มอิ่มไปเลยแบบจุๆใจในวันเสาร์อาทิตย์ หรือวันหยุดชดเชย วันหยุดราชการของประเทศไทยเรานะคะ ก็ ไปแล้วล่ะค่ะ แล้วก็รอดูละครเรื่องซอมบี้ตอนที่สามต่อเลยนะ อันนี้เราแค่ขอนอกเรื่องเฉยๆนะ เดี๋ยวเราไปต่อละครก่อนนะ โอเคค่ะ เจอกันค่ะ